สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้ขึ้นมาเบิ่งนา ต้องเฮ็ดนะครับ เว้าเรื่องการเฮ็ดนา ผู้ลางคนว่าเฮ็ดเฮ็ดหยังขาดทุน แต่ว่าผมบ่คิดว่าขาดทุนดอกเฮ็ดนา เพราะว่าผมเฮ็ดไว้ถ้ากิน นานี่ก็คือกองทุนสำรอง ที่เราต้องเฮ็ดทุกปีนะครับ มีเงินต้องเฮ็ดนาไว้เด้ พวกเฮาหากินแบบรายวัน พวกเขามีเงินเดือนกินนั่น เขาเจ้าสิคิดออกว่าขาดทุนไว้หมด เขาเจ้าพอเพียงแล้วนะครับ คือบ่อยากขาดทุน พวกเฮาเฮ็ดกินรายวันนี่ต้องเฮ็ดนาไว้เป็นกองทุนสำรองไว้ ขาดทุนน้อยทุนหลายก็บ่เกี่ยว บ่ถือว่าขาดทุน คือเฮาเพิ่มเงินเข้ากองทุนสำรองอาหารของเฮาก็คือนานะครับ แม่นอยู่ผู้เพิ่นมีเงินเดือนกินเนี่ย เพิ่นซื้อข้าวกินได้ แต่พวกเฮาใช้เงินรายวันหากินล่ะ ถ้ามื้อใดเฮาหากินบ่ได้ สิเอาเงินไสซื้อข้าว เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดงานมื้อหนึ่ง เฮาก็บ่ได้เงินเด้ แต่เขาเจ้าพวกมีเงินเดือนกินนี่ เขาเจ้าก็ต้องมีเงินทุนสำรองของเขาเจ้าอยู่แล้ว ก็ได้ซื้อข้าวกินคือเก่า พวกเฮานี่ ถ้าบ่เฮ็ดนาไว้นี่ เฮาสิไปเอาไสกินนะครับ ถ้ามีข้าวกินเป็นทุนสำรองอยู่แล้วนี่ สบายใจไปเป็นร้อยๆ เท่าพี่น้องนะครับ ถ้ามื้อใดเฮาเจ็บป่วย มื้อนี้บ่ได้ไปทำงาน บ่มีข้าวสิกินล่ะ ฉะนั้นผมจึงว่า ข้าวกับนาที่พ่อแม่มอบมาให้นี่ มันเป็นกองทุนสำรองนะครับ ถึงมันสิซื้อปุ๋ยแพงขาดทุนทุกปี เฮาก็ต้องเฮ็ด ถ้าเฮามีข้าวกินแล้ว มันสบายไปร้อยแปดอย่างพี่น้อง นี่คือความคิดของผม ผู้ใดสิว่าขาดทุนก็ซ่าง เฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายผมก็เฮ็ด เฮ็ดไว้เป็นกองทุนสำรอง ถ้าเฮามีข้าวกิน มื้อใดเฮาหยุดงาน เฮาก็ไปหาปลามากิน ฉะนั้นข้าวนี่ นานี่สำคัญที่สุดต้องเฮ็ด อย่าถือว่าขาดทุนเด้อพี่น้อง สำหรับคนรากหญ้าแบบพวกเฮานี่นะครับ บ่มีเงินเดือนเงินดาวกินนี่ กินแต่เงินรายวัน มื้อใดบ่ได้ไป ก็บ่ได้เงิน เพราะฉะนั้นเฮาต้องเอาข้าวกับนาที่เพิ่นมอบให้เฮา พ่อแม่มอบให้มานี่ เป็นทุนสำรอง เป็นกองทุนสำรอง ซึ่งเฮาต้องหาเงินเข้าทุกปี หาเงินเข้าไว้ทุกปีในนาเฮานี่ เฮ็ดข้าวไว้ทุกปีเป็นกองทุนสำรองไว้ เหลือจั่งขายพี่น้อง อย่าว่าอย่าเฮ็ด อย่าว่าขาดทุน ซื้อกินดีกว่า แม่นอยู่ คันมีเงิน แต่ว่าผมว่าเฮ็ดนาไว้เป็นกองทุนสำรองดีที่สุดในชีวิตของผมนะครับ มีข้าวกินแล้ว โอ้ย สบายไปแปดอย่างพี่น้อง ปูปลาเฮากะพอหาได้อยู่หั่นนะ มื้อใดบ่ได้ไปงาน นี่คือกองทุนสำรองที่คุ้มค่าที่สุดคือการเฮ็ดนานะครับ ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ครับผม